งานเดียวที่รวบรวมสิ่งสะสมทุกประเภท งานเดียวที่รวบรวมนักสะสม นักวิชาการด้านสิ่งสะสมไว้มากที่สุด งานนิทรรศการสิ่งสะสมในราชวงศ์จักรี ตลาดนัดนักสะสม ขายปลีกและขายส่งครั้งที่สอง มาร่วมชมสิ่งสะสมหายากจากดวงตราไปรษณียากร เหรียญธนบัตรและสิ่งสะสมอื่นๆที่หาชมได้ยากพบกับตลาดนัดนักสะสมพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น ครั้งแรกกับการนำสิ่งสะสมมาจัดแสดงบนแผงโชว์กับ ESC Challenge ครั้งที่หนึ่งและเวทีเสวนาตลอด เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ บริเวณลาน Neighbour Mall Space Park Silom ชั้น G สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official Account at lecturebook th และโซเชียลมีเดียของ lecturebook ทุกช่องทาง